สวัสดีครับผมตอนนี้คุณอยู่ในช่องของ Boomsuke นะครับผมดีใจที่คุณได้ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกมRagnarok Online Gravity นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ตามที่ชื่อคลิปบอกเลยเราจะมาสร้างฟูมะลมกันนะครับฟูมะลมก็หน้าตาเป็นแบบนี้ นะครับผม ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นครับผมไม่ได้อยู่เมืองอามาสุนะครับผมแต่เราก็สามารถจะมาทำฟูมะได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองกิฟเฟนนั่นเองนะครับนี่คาฟ้ากิฟเฟนอยู่ตรงนี้ เราจะทำฟูมะลมกันนะครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำฟูมะลมนะครับ ง่ายกว่าฟูมะไฟเยอะเลยนะครับที่แล้วเราบอกวิธีการทำฟูมะไฟไปแล้วเนาะอันนี้มาทำฟูมะลมกันนะครับ ที่ต้องใช้ก็คือ ขนของฮาร์ปี้นะครับ Harpy Feather 20 อันนั่นเอง แล้วก็ steel 50 อันเหมือนกับฟูมะไฟเลย แต่ก็จะมีโอลิดิกอนเข้ามาด้วยนะครับ อีก 5 อันนะครับผม ตามนี้นะ โอลิดิกอนนี่ก็เป็นวัตถุดิบในการใช้ตีบวกอาวุธนะครับ จากของเลเวล3กับเลเวล4ขึ้นไป อันนี้ก็หาได้ไม่ยากนะ ถ้าเกิดคนฟาร์มเรื่อยๆก็น่าจะพอมีอยู่บ้าง แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็ไปซื้อได้นะครับผม อันอยู่ประมาณอันละประมาณ 7,900 นะครับ ในเซิร์ฟของ Chaos นะ ก็ขนฮาร์ปี้ก็หาได้จากตัวฮาร์ปี้ครับหาได้ไม่ยากเลยตัวฮาร์ปี้แต่ก็คือดูไปดู อีกตัวหนึ่งที่หาได้ก็คือไฮวีนนะครับผมก็คือรูปให้ดูเหมือนกันไฮวีนผมก็หาตัวไฮวีนแหละเพราะว่าเอาตัวนู้นไปเก็บเลเวลมานะครับ แล้วก็ steel 50 อันผมก็ซื้อเอาเหมือนเดิมครับอันละประมาณ 1,900 เซนีก็ซื้อมา 50 อัน นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ก็คือ90,000 เซนีด้วยนะครับ คุยกับตัวละครตัวนี้นะครับ เดินมาจากทางด้านซ้ายในบริเวณ map ตรงด้านซ้ายปุ๊บก็จะเจอตัวเทสุเหมือนกันเลย เหมือนตัวละครที่อยู่ในอามาสุเลยนะครับ NPC เหมือนกันเลย ก็ทำฟูมะได้เหมือนกันเลยนี่เห็นไหม ฟูมะ4แบบได้เหมือนกันเลย แต่เราจะมาทำ ฟูมะ Wind Shuriken กัน ตอนที่แล้วเราทำเบชูริเคนไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราทำ Wind Shuriken กันนะครับ ก็จะบอกในการสร้างฟูมะ ลมนั้นต้องใช้ steel 50 อันขน Harpy 10 อัน แล้วก็5โอลิดิกอน แล้วก็เงิน 90,000 เซนี ครับผม แล้วก็เลือกหัวข้อเลยนะครับว่าแน่นอนก็จะได้มาแล้วครับฟูมะลมเท่านั้นเอง ง่ายไหม ง่ายกว่าฟูมะไฟด้วยนะครับข้อดีของมันคือมันก็เป็นธาตุลมนั่นแหละครับ ก็สามารถไปตี monster พวกธาตุน้ำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Ice Dungeon ก็ได้ หรือว่าที่อื่นๆก็ได้ แต่ก็เลเวลที่ต้องใช้เนี่ยมาเลเวล 65 ก็จะมากกว่า ของตัวฟูมาไฟนิดหน่อยนะครับ เพราะฟูมาไฟมันใช้ เลเวล 55 แล้วก็ Attack น้อยกว่าฟูมาไฟนิดหน่อยนะครับ แต่ก็มันก็ดีแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นธาตุลม แล้วก็ไม่ต้องเคลือบธาตุลมให้ เสียเงินเพิ่มเติมนะครับทำอันนี้ได้ งบทั้งหมดที่ใช้ก็ไม่เยอะเลยครับ นิดเดียวเองในตัวขนเราก็หาเองได้ใช่ไหมครับโอริดิกอนเราก็หาเองได้ ถ้าไม่มีจริงๆก็ซื้อได้ครับ อยู่ไม่กี่หมื่นเอง จะมาหนักค่าทำ90,000 กับค่า steel อีกประมาณ 90,000 ประมาณ100,000ก็รวมๆประมาณ 200,000 ครับ ได้ละฟูมะลมนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมมีเพจ Facebook ด้วยนะครับเพจ Facebook ชื่อเพจ Boomsuke เหมือนกับชื่อ channel นี้เลยนะครับก็จะมีไลฟ์ทุกวันนะครับผมก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับผมก็เป็นมือใหม่ของเกม RO เหมือนกันนะครับก็อยากให้มีคนเข้าไปช่วยแนะนำหรือว่าเข้าไปสอบถามพูดคุยกันได้นะครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ